61 ครับ Casparian strip พบที่ใด Casparian strip ครับมันคือแนวเนี่ยของสารเคมีที่มีการฉาบเอาไว้นะ สารเคมีตัวนั้นก็คือตัวซูเบรินครับ แล้วไอ้แนวแบบนี้พบได้ที่ไหน มาดูในส่วนของเนื้อเยื่อรากพืชครับ เนื้อเยื่อรากพืชเนี่ยเราดูตรงนี้ครับ ตรงแนวที่เป็นสีเข้มๆตรงนี้นะ ไอแนวตรงนี้เนี่ยเป็นที่อยู่ของเนื้อเยื่อ endodermis ครับ ตัว endodermis ประกอบขึ้นจาก endodermal cell ถ้าเป็นรูปนี้ครับคือตัวที่เป็นเซลล์สีฟ้าตรงนี้นะเห็นไหมแนวเซลล์สีฟ้าตรงนี้ครับ อันนี้ครับคือ endodermal cell เนี่ยที่ต่อกันกลายเป็นแนวของเนื้อเยื่อ endodermis ขึ้นมาครับโอเคนะครับ ตรงส่วนนี้นะ เนื้อเยื่อตรงนี้คือเนื้อเยื่อ endodermis ครับในรูปนี้เป็นสีฟ้านะ และสังเกตดูครับว่ามันมีแถบเนี่ยสีออกเข้มๆตรงนี้ครับฉาบเอาไว้ ไอแนวตรงนี้เรียกว่าแนว Casparian strip ครับ เพราะว่าตัวของเนื้อเยื่อ endodermis เนี่ยมันมีสารซูเบรินมีการฉาบเอาไว้ครับ เอาซูเบรินเนี่ยมาฉาบเอาไว้เป็นแนวแบบนี้นะ แนวของสารซูเบรินที่ฉาบเอาไว้เนี่ยเราจะมีชื่อเรียกเฉพาะเรียกว่าแนว Casparian strip ครับ แนวตรงนี้มีคุณสมบัติเนี่ยในการป้องกันไม่ให้น้ำสามารถผ่านเข้าไปได้ง่าย ๆ ครับ แนวตรงนี้นะครับ ป้องกันเนี่ยไม่ให้น้ำสามารถผ่านเข้าไปได้ง่าย ประโยชน์ตรงนี้คือ ป้องกันไม่ให้ตัวพืชเนี่ยได้รับสารพิษหรือว่าสารที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยเข้าไปได้ง่ายโดยตรงครับ แนวตรงนี้มีส่วนป้องกันในเรื่องนี้อยู่นะโอเคนะครับ แนวตรงนี้ครับคือแนว Casparian strip ครับ อยู่ในส่วนของเนื้อเยื่อ endodermis เป็นแนวเนี่ยที่เกิดจากสารซูเบรินครับโอเคไหมก็ตอบข้อ 2 ได้เลยนะครับ Casparian strip เนี่ยพบได้ในส่วนของ endodermis นะ ตอบข้อ 2 ครับ